มาแลวัวชนกันที่นครศรีธรรมราชค่ะ สนามชนโคบ้านทรายขาว อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ในสนามนี่เรียกว่าผู้ชมเนี่ยเป็นหมื่นคนค่ะ เพราะว่าคู่เอกเนี่ยเป็นคู่ที่ว่าทุกคนรอคอย นั่นก็คือเจ้าแซมซั่น แชมป์สงขลานะคะ ปะทะกับอ้ายหม้ง แชมป์นครศรีธรรมราช แล้วศึกรางวัลรอบนี้สะพัดมากกว่า 60 ล้านบาทค่ะ ทันทีที่เปิดเกมทั้งคู่ก็ใส่กันไม่ยั้งนะคะ จังหวะที่เด็ดอยู่ที่เจ้าแซมซั่นค่ะ ใช้เขาแหลมเนี่ยเสยเข้าไปที่กกหูเต็มๆ ทำให้คนดูนับหมื่นเนี่ยเฮกันลั่นค่ะ แล้วก็ทำให้อ้ายหม้งเนี่ยโดนหนักเข้าไป ยืนสู้ไม่นานค่ะ ถอดใจวิ่งหนีวิ่งรอบสนามกันละค่ะ แซมซั่นก็ตามติดๆ ชนิดที่ไม่ได้พักกันเลยทีเดียว กรรมการยกมือให้แซมซั่นเนี่ยคว้าชัยไปค่ะ รับเงินไปเน้นๆ 20 ล้านบาท พร้อมกับสร้อยคอทองคำเนี่ย 10 บาท แล้วก็เสื้อสามารถอย่างสุดสง่างามค่ะ ส่วนบรรดาเซียนวัวทั้งขาประจำและขาจรเนี่ยเฮลั่นละค่ะ แล้วรอบนี้เนี่ยสะพัดไปมากกว่า 100 ล้านบาทภายในค่ำคืนเดียวค่ะ เรียกได้ว่าศึกครั้งนี้คือที่สุดของโคชนภาคใต้ในรอบปีกันเลยค่ะ